ไม่นะ เซนไม่นะ ฉันทำสำเร็จ ไม่ ไม่ เฮ้ยเสียงใครอะไม่ฉันเอง เฮ้ยด็อกเตอร์เหรอ ใช่แล้วฉันเอง คุณอยู่ไหนอะ ฉันอยู่ในจิตของนายฉันมีวิธีแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น ยังไงครับ ก็แค่ ใช้พลัง regeneration ของฉัน แล้วจะใช้ยังไงล่ะ เซนเขาตายไปแล้ว เราจะทำยังไงกันดีครับด็อกเตอร์ ฉันจะปล่อยกระแส regeneration ไปให้ แล้วไม้อะจะต้องจ้องไปที่เซนเท่านั้น แล้วกระแส regeneration ก็จะเข้าไปในตัวเซนทำให้เซนรอดชีวิต ทำตามแผนเท่านั้นนะ เพราะว่าฉันมีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ได้ครับ โอกาสมีครั้งเดียวสินะ งั้น เราก็ต้องไปจ้องไปที่ Zen Walan พลังกระแส regeneration กำลังไปจ้องกำลังไปที่ Zen Walan แล้วชิง เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ ทำไมแกยังไม่ตาย ก็เพราะอะไรอะพี่ไม้เอ้านึกว่ารู้ ยังไงก็ตามขอล้างแค้นหน่อยแล้วกัน นี่แน่ โอ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เรามาสู้กันหน่อยไหม ก็ น้อยแน่ เยอะเยอะแกไม่มีทางสู้ฉันได้ ขอโทษด้วยนะที่ฉันทำได้ อู้เก่งมากเลยเซน ขอบคุณครับ แล้วพี่ไม้จะทำยังไงเนี่ย โก เดี๋ยวพี่จะลุกแล้วกันอะเดี๋ยวพี่พยายามลุกนะโอเคเดี๋ยวผมช่วยพยุงนะ นี่พวกแกคิดจริงๆเหรอ ว่าฉันจะแพ้ได้ง่ายๆอ่ะ โอ้โห มันแข็งแกร่งเหลือเกิน เราสู้มันไม่ได้แน่ๆทำไงดี แกไม่มีทางสู้ฉันได้หรอก ยอมแพ้ซะเถอะ สิตอนนั้นที่เราตกไปตรงนู้นนี่นะใช่แล้วเราก็แค่ผลักให้มันตกลงไป ภาพอะไรของแกอยู่เจ้าเซนเตรียมตัวตายแล้วหรือยังล่ะ เราต้องใช้เวลา10 วิให้มีประโยชน์ โดยการรีบวิ่งไป แล้วก็รีบพังกำแพงแล้วก็รีบผลักมันลงไป แต่ไม่แน่มันอาจจะผลักเราลงไปก่อนถ้าเกิดมันรู้แผนเรา เพราะฉะนั้น เรามีเวลาล่อมันมาตรงนี้ก่อน แล้วเราค่อยไปขุดหินตรงนู้น ยอมตายหรือยังล่ะ มาดิ มาดิ ฉันไม่กลัวแกหรอกนะมาเลย มาเลย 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 เออไม่กลัว มาเลย มาเลยดิแน่จริงอ่ะ เตรียมตัวตายแล้วสินะ มาอีกดิ เออ นี่ มองหันหลังอยู่เนี่ยเฮ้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 ยอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะ ไม่นะ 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 โอ้ยเฮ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 ้ย มันสามารถหายตัวได้ งั้นเราต้องรีบไปแล้ว รีบขุด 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 อ่ะ ขุดตรงนี้ เร็วเร็วเร็วขุด อุ้ย มันลุมบอยขอโทษด้วยนะ ขุด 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 ทางที่อยู่ตรงนี้ เราต้องฆ่ามันก่อนให้ได้ ก่อนที่มันจะฆ่าเรา โอ้ย มันว่าแล้วเชียวมันหลบได้เยอะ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  โห มันหายตัวไป เอ๊ะแล้วมันจะไปอยู่ไหนนะ ตึกก็เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่แกคิดกันจริงๆเหรอ ว่าฉันจะโง่ขนาดนั้นน่ะฮะ แกรู้แผนของฉันเหรอ ใช่แล้ว ฉันรู้ว่าแกจะผลักฉันตกไป ฉันไม่มีทางหลงกลแกหรอก โอ้ยมันรู้แผนแล้วด้วย งั้นทำไงดีเนี่ย เพื่อที่จะให้มันตาย เพื่อที่จะจัดการมันให้ได้ซึ่งพี่มีวิธี ถ้าเกิดผมบอก ถ้าเกิดพี่บอกวิธีผมมันก็ได้ยินด้วยดิใช่ไงพี่ถึงไม่บอกไง อ้าว คือพี่จะบอกว่ามันไอ้ screwdriver นั้นอะ ไอ้แท่งมันนั่นอะไร มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ พี่จะบอกน้องว่า ถ้าเกิดปรับมันดีๆอ่ะมันจะสามารถรบกวนระบบการหายตัวของมันได้ จริงเหรอครับ งั้นรีบปรับเลย ชิบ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 แกทำอะไรของแก แค่รบกวนระบบนำทางของพี่ไง ฮะ ไม่ ฉันหายตัวไม่ได้ แกจะต้องชดใช้ น้อยแน่ งั้นคราวนี้ก็ผลักง่ายละจึกจึก ตกไปแล้วสำเร็จ เก่งมากเซน เอา แล้ว เลือดพี่ไม้มาจากไหนเนี่ยทำไมพี่ไม้ถึงมีเลือดด้วยอะผมไม่เข้าใจเลย ก็ ถึงเวลาแล้วสินะที่พี่ต้องบอกความจริงอะความจริงเฮ้ยอะไรกันเนี่ยไอดาวกระจายพวกนี้มาจากไหนเนี่ย ก็ฉันซ่อนมันไว้เองอะ ทำไมอะถึงต้องซ่อนมันด้วยครับ ก็เพราะพี่โดนมันจิ้มตรงหัวใจพอดี ฮะ หมายความว่าไงครับ ตอนที่ไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้ ไอ้ตัวสปริงแท็บอะ ตอนที่มันพังหินมาเศษหินพวกนี้มันมีดาวกระจายซ่อนอยู่ ทำให้มันโดนพี่ <coughs> ฮะหมายความว่าไงครับมันจิ้มพี่ แล้วตอนนี้พี่ก็เสียเลือดมากเกินไป พี่กำลังจะตายแล้ว ไม่นะพี่ไม้ ผมจะไม่ให้ใครตายอีกแล้ว พี่ไม้อย่าตายนะครับ มาผมจะช่วยพาไปปฐมพยาบาลให้ไม่ต้องหรอกเซน ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่พี่ต้องไปแล้ว ไม่ ผมไม่ทิ้งใครทั้งนั้นอีกผมจะไม่ทิ้งใครอีก น้องนี่ดื้อเนอะ หมายความว่าไงคะ น้องฟังดูสิ ตอนนี้เสียงของจักรวาลได้ร้องเพลงมาแล้ว ฟังดีๆสิ ชีวิตของคนเราก็เหมือนกับเพลงนี้ เพลงมันก็มีทางจบได้มันมีทั้งการเริ่มต้นและมีทั้งการจบ คนเราก็เช่นกัน เพลงมันมีการเริ่มแผ่นพอเราใส่แผ่นไปปุ๊บ มันก็จะเริ่ม และพอมันจบแผ่นก็จะเด้งออกมา คนเราก็เหมือนกัน ตอนเราเกิด เราก็จะเกิดออกมาบนโลกพอเราจบ พอแผ่นเพลงจบ เราก็จะตาย แต่ มันไม่เกี่ยวกันเลย ผมไม่ทิ้งให้พี่ไม้ตายหรอกนะ ไปซะ ชะตาชีวิตของพี่ได้กำหนดไว้แล้วว่าพี่จะต้องตายที่นี่ ไม่ ผมไม่ทำผมไม่ไปหรอกนะ เฮ้อพี่ก็บังคับอะไรน้องไม่ได้สิ พี่บันนี่ ช่วยพี่ไม้หน่อยสิ
ดูเหมือนว่าแผลของเขาจะใหญ่เกินไปนะครับ
โถ่ย ไม่ได้เลยเหรอ ผมไม่ทิ้งใครเหมือนคราวก่อนอีกแล้วไปซะเซน มันถึงเวลาของพี่แล้ว แล้วน้องก็บาดเจ็บเหมือนกันไม่ใช่เหรอ บาดเจ็บ ฮะ ตอนนั้น โอ้ โห น้องอ่ะ เป็นคนพิเศษ น้องคือด็อกเตอร์ น้องสามารถ regeneration ได้ แต่พี่ไม่ได้ ผมไม่ทิ้งพี่เลยหรอกนะ ไปซะ ไปเลย เดี๋ยวยังไงพี่ก็ต้องตายอยู่แล้ว ไม่มีใครคนไหนอยากเห็นพี่ตายหรอกนะ ก็ได้ครับ อ่ะนี่ ลาก่อนครับทุกคน เยอะ หวังว่าจะบังคับอย่างนี้นะ